Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass got. Like.
สนับสนุนโดยโครงการดีๆ We Love Share World Smile by Your Hand แบ่งปันช่วยสังคมเพื่อเด็กผู้ด้อยโอกาส
ก็วันนี้ดีใจครับที่แบบ เออมีคนมาให้กำลังใจเยอะรวมไปถึงพี่ๆทุกๆคนด้วยก็ขอบคุณมากนะครับที่เอ่อยังอยู่กรุงเทพตอนแรกเราก็ลุ้นอยู่นะว่าแบบเอ๊ะจะมีคนมาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้น่าจะแบบไปเที่ยวกันแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากที่มาเป็นกำลังใจให้กันวันนี้นะครับบรรยากาศก็สนุกสนานเชียว ครับ
ก็หนังสิ้นปีนี่คาดหวังยังไงบ้างคะ
ก็คาดหวังจริงๆเราตั้งใจทำหนังเรื่องนี้ก็ต้องตั้งใจให้ทุกคนมีความสุขอยู่แล้วนะครับยิ่งเอ่อทางสหมงคลฟิล์มบอกว่าหนังเราเป็นควรจะอยู่โปรแกรมแบบสิ้นปีเลยเพื่อแบบ เอ่อเป็นของขวัญให้กับคนได้มีความสุขไปถึงขีดสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ดีใจที่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเราก็เชื่อว่ามันจะออกมาดีนะครับทุกคนคงจะได้มีความสุขคุ้มค่ากับกับเงินที่เสียไปนะครับ
มีหวั่นๆบ้างไหมครับคนช่วงนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะ
อืมไม่อะครับเราก็เราก็ทำเต็มที่ในแบบของเราแล้วนะครับแล้วก็ต่อให้เป็นเอ่อต่างจังหวัดใครที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ดูที่ต่างจังหวัดเราก็เราก็ยังมีความสุขอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนขอแค่ได้เข้าไปดูเราว่ามีความสุขแล้วนะฮะครับ
ความพิเศษของหนังเรื่องนี้พี่แดน
คือหนังเรื่องนี้เอ่อดูจากนักแสดงทุกๆคนนะครับดูจากหน้าทุกๆคนเราเราการันตีเรื่องความสนุกสนานแน่นอนนะครับแต่ว่าที่สำคัญนั้นมันเรื่องของความอบอุ่นครับปีใหม่นี้เราเราพูดถึงเรื่องเอ่อเรามีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญมีความสุขกับครอบครัวนะครับแต่เรื่องนี้ก็เลยจะถ่ายทอดในมุมมองที่ที่อบอุ่นแล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะรับรู้ได้นะครับก็คงจะมีความสุขเต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องนี้ตลอดแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
ครบรถ
เอาได้เสียตังค์ครับ
<laughs> ปอยพูดบ้างไหมพี่
ก็คือสิ่งที่จะได้จริงๆแล้วก็คือสถาบันของครอบครัวครับคุณกลับไปบ้านแล้วคุณก็จะได้มีความรักกับครอบครัวของคุณเพื่อนหรือว่าแม้กระทั่งแฟนพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวหรือว่าลูกชายต่างๆนานาทำให้คุณกลับไปเนี่ยจะได้ทั้งความสนุกแล้วก็ที่สำคัญก็คือครอบครัวสำคัญที่สุดครับ <laughs> วน
มีสัญญากับทางโรงนะครับเราจะจ่ายข้ามปีเราจ่ายตั้งปีห้าเจ็ดจนถึงปีห้าแปดเลย เราจ่ายไปเรื่อย
วันเดียวเองครับวันเดียวเอง
วันเดียวไม่ได้พี่
ๆฮะ
วันเดียวก็ข้ามแล้ว
อ๋อวันเดียวข้ามแล้วเราถึงห้าแปด
<laughs> ครับผม
ครับ
เป็นหนังครอบครัวฮะ
คาดหวังเรื่อง
คือรายได้มันก็คือจริงๆถามว่าตัวเราคาดหวังไหม คือผมว่าทางสหมงคลฟิล์มคงจะคาดหวังอยู่แล้วนะครับ แต่ทางเราก็มีหน้าที่ผลิตงานให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ จากเอ่องานเรื่องแรกเรื่องที่สองเราก็พยายามทำการบ้านให้มากที่สุดนะครับ อะไรที่ดีเราก็เก็บเอาไว้แล้วก็พัฒนามันให้ดีขึ้น ส่วนอะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดของเราเราก็พยายามพัฒนาต่อไปและศึกษาแล้วก็หาคนมาเติมเต็มนะครับว่าอะไรคือความเหมาะสมอะไรที่จะสาสามารถสร้างความสุขให้ทุกคนให้ทุกคนยิ้มให้ทุกคนหัวเราะได้มากที่สุด
ใช่
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยใกล้ใกล้ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมานะครับลองลองเข้ามาดูครับลองเปิดโอกาสให้กับภาพยนตร์เรื่อง The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อกันแล้วกันนะครับ
พี่แดนทำอะไรยังไง
ครับก็ฝากนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อนะครับพร้อมจะสร้างความสุขให้ทุกคนแล้วจริง ๆ นะครับ ก็เอ่อมีความสุขมากในปีใหม่นี้ด้วยครับจากพวกเรานะครับภาพยนตร์
ครับผม
The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สนับสนุนโดยโครงการดีๆ We Love Share World Smile by Your Hand แบ่งปันช่วยสังคมเพื่อเด็กผู้ด้อยโอกาส